ต้นตอของมะม่วงที่มีคุณภาพที่ดีนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำต้นมะม่วงที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำไปเสียบยอดทาบกิ่งหรือติดตาโดยปกติแล้วสายพันธุ์ของมะม่วงที่จะนำมาเพาะเป็นต้นกล้าจะต้องมีเมล็ดแข็งแรงสมบูรณ์ขั้นตอนแรกต้องทำการคัดเมล็ดมะม่วงก่อนจะต้องไม่บิดเบี้ยวแล้วก็ไม่มีโรคมาด้วยให้เราผึ่งลมพอหมาดหรือแห้งก็ได้แต่ห้ามตากแดดต่อไปเราก็จะทำการแกะส่วนที่เป็นกะลาอย่าให้มีดไปโดนเนื้อของเมล็ดเสร็จแล้วเราก็แกะได้เลยนี่นะครับส่วนของตัวเมล็ดข้างในจะต้องไม่ให้ช้ำนำเมล็ดที่เราแกะได้ไปเพาะในถุงเพาะนะครับส่วนที่เว้าเราเรียกว่าท้องเมล็ดเอาส่วนนี้ลงไปด้านล่างวางเมล็ดให้อยู่ตรงกลางถุงสามารถกลบเมล็ดมะม่วงได้พอดีต่อไปเราก็จะทำการรดน้ำเพื่อให้ความชื้นนำไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไรรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งจะใช้ระยะเวลา ยี่สิบ วันเราก็จะได้ต้นกล้ามะม่วงต้นใหม่ขึ้นมาใช้เวลาอีกประมาณสี่เดือนจะได้ต้นกล้าของมะม่วงที่พร้อมที่จะนำไปทาบกิ่งติดตาหรือเสียบยอดตัวอย่างหลังจากที่เราเพาะเมล็ดไปแล้วต้นมะม่วงที่งอกขึ้นมาใหม่จะมีลักษณะลำต้นที่ตรงแข็งแรงนะครับซึ่งในการเสียบยอดหรือการทาบกิ่งเราจะให้มีขนาดเท่ากับดินสอก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วการนำต้นตอไปใช้งานนะครับเราสามารถที่จะนำไปทาบกิ่งติดตาหรือเสียบยอดได้กับมะม่วงทุกสายพันธุ์เทคนิคการเพาะต้นกล้ามะม่วงจากเมล็ดเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ